เชิญชมมหกรรมเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามครั้งที่ 22 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม 2568 ณ ที่ว่าการอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ไฮไลท์คือในวันที่ 20 ธันวาคม พบกับขบวนแห่หุ่นปลายักษ์สุดอลังการ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 10 แห่ง พร้อมขบวนนางรำแต่ละตำบล ชมขบวนแห่ที่งดงาม แต่ละขบวนมีการแสดงวิถีพื้นถิ่นออกมาในรูปแบบการแสดง สวยงามมากๆ ค่ะ แม่เจ้า ไม่มาไม่ได้แล้วค่ะ โดยเริ่มตั้งขบวนแห่ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เพื่อส่งเสริมวิถีชีวิตริมน้ำสงคราม มีกิจกรรมหลากหลาย เช่น ขบวนแห่ปลา การประกวดเทพีปลา ตลาดสินค้าโอท็อป อาหารพื้นถิ่นจากปลา และคอนเสิร์ต ทั้งนี้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมเที่ยวชมงาน เพื่อสัมผัสมนต์เสน่ห์ลุ่มน้ำสงคราม ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวอำเภอศรีสงคราม มาร่วมกันสืบสานและต่อยอดประเพณีอันดีงามนี้ไปด้วยกันค่ะ ไม่มีสุขใดสุขใจเท่านครพนมบ้านเฮาค่ะ